ผลไม้ผลไม้ fruits fruits มะม่วงมะม่วง mango mango คุณชอบมะม่วงไหม do you like mango คุณชอบมะม่วงไหม do you like mango ผมชอบ Yes I like ผมชอบมาก Yes I like very much ลองดูหน่อย I can try ผมไม่ชอบ No I don't มังคุดมังคุด Mangosteen Mangosteen คุณชอบมังคุดไหม Do you like m a n g o s t e e n คุณชอบมังคุดไหม Do you like m a n g o s t e e n ผมชอบ Yes, I like ผมชอบมาก Yes, I like very much ลองดูหน่อย I can try ผมไม่ชอบ No I don't ละมุดละมุด s e p e d i a s e p e d i a คุณชอบละมุดไหม Do you like s e p e d i a คุณชอบละมุดไหม Do you like s e p e d i a ผมชอบ Yes I like ผมชอบมาก Yes I like very much ลองดูหน่อย I can try ผมไม่ชอบ No I don't ลำไยลำไย l o n กันลองกัน,กนคุณ ชอบลำใหญไหม Do you like longan Do you like longan คุณชอบลำไยญไหมผมชอบ Yes I like ผมชอบมาก Yes I like very much ลองดูหน่อย I can try I can try ผมไม่ชอบ No I don't มะเฟืองมะเฟือง Star Apple Star Apple มะเฟืองส้งโสงโมโอ,มโอมโส้โออมโอ Pomelo Pomelo ส้มโอ Pomelo อันนี้สำเนียงอังกฤษนะครับ ส้มโอพอมโลสำเนียงอเมริกันจะต่างกันตรงพอมิโลกับพอมโลฟักฟักฟัก g o o good แฟงแฟงแฟง c ุ c ขบิ t ัสไซตแตงโมแตงโม watermelonwatermelon หรือสำเนียงอเมริกันก็ watermelonwatermelon ส Water ับปะรดสับปะรด pineapplepineapple ก Pine ล้วยกล้วย bananabanana คุณชอบกล้วยไหม You like banana ผมชอบ Yes I like ผมชอบมาก Yes I like very much ลองดูหน่อย I can try ผมไม่ชอบ No I don't อง,งุ่นอง,งุ่น Grape Grape มะละกอ มะละกอปลาพายาปลาพายาน้อยนาน้อยนาคาสตาร์ดแอปเปิ้ลคาสตาร์ดแอปเปิลงาะเงาะ Rambutan Rambutan ขอบคุณครับสวัสดีครับ